เครื่องบินขับไล่ F-16A Fighting Falcon คือหนึ่งในสัญลักษณ์ของยุคการบินสมัยใหม่ที่ทั่วโลกต่างรู้จักกันดี เพราะมันไม่ใช่เพียงแค่ นักสู้บนท้องฟ้า แต่เป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยี ความคล่องตัวและพลังการรบที่ออกแบบมาให้ตอบโจทย์ทั้งภารกิจโจมตี ภารกิจคุ้มกันและการควบคุมอากาศเหนือสนามรบตั้งแต่วันที่มันถูกเผยโฉมขึ้นมาเป็นครั้งแรก จนถึงวันนี้ F-16A ก็ยังคงพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าความคลาสสิกทางการทหารนั้นยังสามารถมีชีวิตอยู่คู่กับเทคโนโลยีใหม่ได้อย่างลงตัว ในยุคที่โลกกำลังก้าวเข้าสู่สนามรบสมัยใหม่ F-16A ถูกออกแบบโดยมุ่งเน้นความเบาความคล่องตัวและการตอบสนองที่รวดเร็วที่สุด นักบินหลายคนกล่าวเหมือนกันว่า F-16 คือเครื่องบินที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนใส่ปีกบินด้วยตัวเอง ด้วยที่นั่งแบบเอน 30 องศาที่ถูกวิจัยมาแล้วว่าช่วยให้ทนต่อแรงจีสูงได้ดีขึ้น และคันบังคับแบบ side stick ทำให้การควบคุมเครื่องตอบสนองฉับไวเหมือนสั่งด้วยความคิดเพียงเศษเสี้ยววินาที นั่นคือหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ F-16A กลายเป็นเครื่องบินที่นักบินหลายชาติหลงรัก โครงสร้างลำตัวของ F-16A ถูกออกแบบให้ลู่ลมและสร้างแรงยกตามธรรมชาติแบบ Relax Stability ซึ่งโดยปกติแล้วเครื่องบินทั่วไปจะออกแบบให้มีเสถียรภาพสูง แต่ F-16A กลับเลือกทางตรงกันข้ามเพราะความไม่เสถียรในระดับที่คำนวณไว้ล่วงหน้า ทำให้มันพลิกตัวเปลี่ยนทิศทางและหลบหลีกได้รวดเร็วกว่าศัตรูหลายเท่าตัว แน่นอนว่าความเสี่ยงตรงนี้ถูกควบคุมด้วยระบบ Fly by Wire ที่ประมวลผลทุกการเคลื่อนไหวของเครื่องบินแบบดิจิทัล ทำให้นักบินสามารถบินในรูปแบบที่เกินขีดความสามารถของเครื่องบินทั่วไปได้โดยยังคงความปลอดภัยสูงสุด ด้านพลังขับเคลื่อน F-16A ติดตั้งเครื่องยนต์ Pratt & Whitney F100 PW200 ซึ่งให้แรงขับมหาศาลพอที่จะทำให้เครื่องขึ้นสู่ความเร็วเหนือเสียงได้ในเวลาอันรวดเร็ว นักบินหลายคนอธิบายว่า มันคือความรู้สึกที่คุณยังไม่ทันตั้งตัว เครื่องก็พุ่งทะยานเหมือนลูกศรที่ถูกยิงออกจากธนู ความเร็วสูงสุดของ F-16A แตะระดับแมท 2ทำให้มันกลายเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวในทุกสมรภูมิ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจคุ้มกันน่านฟ้า การสกัดกั้นเครื่องบินรุกล้ำน่านฟ้า หรือการเข้าสู่พื้นที่การรบลึกในดินแดนศัตรู ในด้านระบบอาวุธ F-16A เป็นหนึ่งในเครื่องบินที่มีความยืดหยุ่นที่สุดในโลก มันสามารถติดตั้งจรวดอากาศสู่อากาศ AIM-9 Sidewinder AIM-120 AMRAAM รวมไปถึงระเบิดนำวิถีแม่นยำหลายประเภท ทั้งแบบเลเซอร์และแบบ GPS นักบินสามารถเลือกชุดอาวุธที่เหมาะสมกับภารกิจได้อย่างหลากหลาย ทำให้ F-16A รับบทบาทได้ทั้งผู้พิทักษ์ท้องฟ้าและผู้โจมตีภาคพื้นดินในเวลาเดียวกัน ความหลากหลายนี้เองที่ทำให้หลายประเทศเลือก F-16A เป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศของตน หนึ่งในสิ่งที่ทำให้ F-16A โดดเด่นคือเรดาร์ and APG 66 ซึ่งแม้จะเป็นรุ่นแรก แต่ก็มีความแม่นยำสูงสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ระยะไกล และแยกแยะเป้าหมายได้ดีในสภาพแวดล้อมการรบที่วุ่นวาย การทำงานร่วมกับระบบควบคุมการยิงที่ล้ำสมัยทำให้ F-16A สามารถล็อกเป้าหมายได้รวดเร็ว และทำการโจมตีได้อย่างแม่นยำ ทั้งในระยะใกล้และระยะไกลความสามารถเช่นนี้คือหัวใจสำคัญของเครื่องบินขับไล่ที่ต้องเผชิญกับภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ในสนามรบจริง F-16A ได้พิสูจน์คุณค่าของมันในหลายภูมิภาคทั่วโลก ตั้งแต่ตะวันออกกลางยุโรปไปจนถึงเอเชียหลายประเทศใช้ F-16A เพื่อป้องกันน่านฟ้าและเสริมกำลังทางอากาศอย่างต่อเนื่อง ความเชื่อมั่นในสมรรถนะของเครื่องลำนี้ไม่ใช่แค่เพราะความสวยงามของดีไซน์หรือชื่อเสียงจากประวัติศาสตร์ แต่เพราะมันได้ทำผลงานจริงในสถานการณ์จริงเป็นเวลาหลายทศวรรษ ตั้งแต่ปลายศตวรรษที่ 20 จนเข้าสู่ยุคศตวรรษที่ 21 สิ่งที่น่าสนใจคือแม้ F-16A จะเป็นรุ่นแรกของตระกูล Fighting Falcon แต่ประสิทธิภาพของมันยังคงสามารถแข่งขันกับเครื่องบินรุ่นใหม่หลายลำได้อย่างดีเยี่ยม ด้วยการอัปเกรดระบบอิเล็กทรอนิกส์ ซอฟต์แวร์และระบบอาวุธที่ทันสมัยทำให้มันยังคงมีความสามารถเทียบเท่าเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงในหลายประเทศทั่วโลก เครื่องบินรุ่นนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่ของเก่าสมัยก่อน แต่เป็นของเก่าที่ไม่มีวันหมดค่า เมื่อมองเข้าไปในห้องนักบินของ F-16A จะพบว่าทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองการใช้งานจริงระหว่างภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ HUD ที่แสดงข้อมูลสำคัญทั้งหมดโดยไม่ต้องละสายตาจากพื้นที่ด้านหน้า เครื่องมือแบบมัลติฟังก์ชันที่ช่วยให้นักบินเข้าถึงข้อมูลแบบเรียลไทม์ และระบบเตือนภัยที่ถูกออกแบบมาให้เข้าใจง่ายในช่วงเวลาที่ความกดดันสูง ขึ้นชื่อว่าเป็นเครื่องบินที่คิดแทนนักบิน ในสถานการณ์อันซับซ้อนของสนามรบ หลายประเทศที่ใช้ F-16A ต่างบอกเหมือนกันว่า มันคือเครื่องบินที่คุ้มค่าที่สุดในโลก เพราะราคาตัวเครื่องเมื่อเทียบกับสมรรถนะถือว่าคุ้มเกินราคา ระบบซ่อมบำรุงที่ไม่ยุ่งยากและอัตราความพร้อมปฏิบัติการที่สูงทำให้มันกลายเป็นกำลังสำคัญของหลายกองทัพอากาศ ความง่ายในการฝึกและดูแลเครื่องรุ่นนี้ยังช่วยให้หลายประเทศสามารถยกระดับกำลังทางอากาศของตนได้อย่างรวดเร็วทำให้ F-16A เป็นที่นิยมตั้งแต่ประเทศใหญ่จนถึงประเทศที่ต้องการกำลังรบในงบประมาณจำกัด ในด้านสมรรถนะการบินตัวเครื่องมีอัตราการไต่ระดับที่รวดเร็ว คล่องตัวและรองรับอาวุธได้หลายชนิดรวมถึงสามารถบินด้วยความเร็วต่ำในการโจมตีเป้าดิน และบินด้วยความเร็วสูงในภารกิจสกัดกั้น จุดเด่นที่ทำให้มันเหนือกว่าคู่แข่งในหลายครั้งก็คือความสามารถในการหมุนตัวอย่างฉับพลัน เปลี่ยนความสูงแบบทีละไม่กี่เมตรในเวลาเสี้ยววินาที และการตอบสนองที่รวดเร็วต่อสภาพแวดล้อมรอบตัว เหมาะทั้งการดวลกลางอากาศและการรุกลึกในพื้นที่ศัตรู แม้ว่าเวลาจะผ่านมาหลายทศวรรษแต่ภาพของ F-16A ที่บินตัดเมฆพุ่งไปข้างหน้าอย่างสง่างามนั้นยังคงเป็นภาพที่สร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ที่ได้เห็น มันคือเครื่องบินที่ทำให้หลายประเทศเชื่อในพลังของเทคโนโลยีอากาศยานของยุคเมื่อหลายสิบปีก่อน และยังคงทำหน้าที่อย่างภาคภูมิในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นภารกิจลาดตระเวน การคุ้มกันน่านฟ้า หรือภารกิจโจมตีเชิงลึกในสภาวะการที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง สุดท้ายนี้ F-16A Fighting Falcon ไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่มันคือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าด้านการบินทางทหาร คือบทพิสูจน์ว่าการออกแบบที่ถูกต้องสามารถมีอายุยืนยาวได้อย่างไม่น่าเชื่อ และคือเรื่องราวของนกนักสู้ที่ยังคงครองท้องฟ้ามาจนถึงวันนี้ ความเร็วความคล่องตัวและความแม่นยำทำให้มันเป็นไอคอนที่ไม่มีเครื่องบินรุ่นใดมาทดแทนได้ง่ายๆ แม้เวลาจะผ่านไปแต่ชื่อของ F-16A ก็ยังคงถูกกล่าวถึงบนเวทีการบินโลกอย่างภาคภูมิ